สวัสดีค่ะ ก็พบกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ในส่วนของเทคนิคนะคะ ประจำต้นเดือนนะคะ สองถึงหก กันยายน เราก็จะเห็นว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะคะ มีการแกว่งตัวค่อนข้างรุนแรงนะคะ คือไหลลงแรงมากหลังจากที่หลุดแนวรับสำคัญทางจิตวิทยานะคะ ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดลงมา ดัชนีก็เคลื่อนตัวลงมาอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ใกล้ถึงแนวรับสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เรามองไว้นะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราวัด Fibonacci Retracement นะคะ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้แนวรับที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นแนวรับสำคัญเหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ก็เป็นการวัดจากจุดโลที่ทำไว้เมื่อประมาณปลายปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เราก็เลยคิดว่าสัปดาห์นี้นะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็น่าจะทำให้มีการชะลอตัวหรือว่าหยุดการไหลลงของดัชนีได้นะคะ ไม่ชั่วคราวนะคะ ก็อาจจะมีการเด้งกลับขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ ซึ่งต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะคงแนวรับสัปดาห์นี้ไว้นะคะ ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แนวต้านก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ สำหรับหุ้นนะคะ ตัวแรกเป็นตัว InTouch นะคะ ก็จะเห็นว่าส่งสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการไหลลงแรงตามตลาดเหมือนกันนะคะ สัญญาณฟื้นตัวนะคะ ก็มีทั้งจาก อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Modified Stochastic นะคะ ที่ Oversold แล้วก็เริ่มวกกลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้วนะคะ แนวรับก็เลยน่าจะคงโฮอยู่ไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าจุด เจ็ดสิบสี่จุดห้า ถึง เจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ ก็คือประมาณ แปดสิบสี่ ถึง แปดสิบหก แล้วก็วางจุดถอยที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ ถัดมาก็คือตัวปตท.นะคะ ปตท.นี่ก็เราเชียร์ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนนะคะ ยังคงความเป็น sideway ในกรอบกว้างไปได้นะคะ ก็คือหลังจากที่มีการดีดตัวขึ้นจากฐานแล้วถึงจะดูช้าไปนิดนึงนะคะ แต่ดูสัญญาณ confirm แล้วก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัด Signal Line ขึ้นมาให้สัญญาณซื้อในเบื้องต้นแล้วนะคะ แนวรับก็น่าจะอยู่ที่ สามสองศูนย์ ถึง สามหนึ่งเจ็ด นะคะ ต้าน สามสามหก กับ สามสี่สอง แล้วก็ cut loss ที่ สามร้อยสิบสี่ นะคะตัวสุดท้ายจะเป็นตัว บี ที เอส นะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองของปีนะคะ ที่ราคาหลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันลงมานะคะ แต่ว่าถ้าดูจากเครื่องมือ Modified Stochastic แล้วก็ถือว่าลงมาถึงในระดับ Extreme นะคะ ใกล้เคียงกับแนวรับที่เคยลงมาครั้งคราวก่อนนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปได้เหมือนๆกันนะคะ รับก็จะอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบ ถึง เจ็ดบาทสิบห้า นะคะ ต้าน แปดบาท ถึง แปดบาทยี่สิบ แล้วก็ cut loss ที่ เจ็ดบาทค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ